สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้ผมพาเจ้าก้าวก้านยาว มาเสริมบุ้งกีนะฮะ วันนี้ไม่ได้ทำงานเตรียมตัวจะไปขึ้นเขาอีกแล้ว รู้สึกว่าบุ้งกีมันจะบางเกินไป ก็เลยมาเสริมให้มันหนาๆฮะ นี่ เอ๊ รถใครมาจอดข้างอะเนี่ย ผมมาสุเหมือนกันต่างหากนะ แหม <laughs> จำก็ได้ไหมครับ ตรงนี้แหละครับ ที่ผมเคยมาถมที่งานเหมาเหมา เมื่อปีที่แล้ว ที่ว่าไปทำโกดังนะฮะ นี่ วันนี้ผมก็เลยมาอุดหนุน เคยใช้บริการผม ผมก็เลยกลับมาใช้บริการ เพราะที่นี่ โอ้ เครื่องไม้เครื่องมือแกทันสมัยฮะ ดูดิ เหล็กก็ยังตัดด้วยระบบคอมเลยฮะ แปะหมดเลยฮะ เสริมเลย มันเสริมเกาะฮะ มันหุ้มเกาะเลยฮะ นี่ นี่ด้านข้างนี่ตัดด้วยระบบคอมนะ โอ้โห ทีนี้ใช้เข้าไปเถอะ เสริมให้มันหนาไม่หนาดูเอาครับนี่ เสริมด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ด้านในนะ วันนี้ไม่เสร็จฮะ พรุ่งนี้สายๆถึงจะเสร็จ นี่ ดู โอ้โห ใช้เหล็กหนา สิบสอง มิลเลย ใช้กันไปนานๆเลย เข้าทีหนึ่งก็ทำให้มันคุ้มไปเลยฮะ นี่ เสริมเหล็กเลยฮะ ผมไม่เสริมแผ่นใหญ่นะ เพราะเสริมแผ่นใหญ่นี่โอกาสที่มันจะดีดขึ้นมามีได้ หรือว่าหลุดออกมาได้ ผมก็ใช้แบบเหล็กแผ่นอย่างนี้แหละ แปะทับเอา แปะทับเอา นี่ชั้นที่สามนะ ตั้งแต่ออกเจ้าก้านยาวมานี่ ผมแปะมาแล้วสามครั้งแล้วนะ นี่ครั้งที่สาม โอ้ แต่ละครั้งนี่ก็อยู่ได้นานเหมือนกัน โอ้ นี่เชื่อมด้วยอาร์กอนเลยนะ นี่ ตรงเนี้ยมันจะบางครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเสริมอีก นี่ฮะ บริเวณตรงเนี้ยมันบาง กลัวมันจะฉีกเลย กลัวมันจะฉีกด้านนี้ ไอ้ด้านนู้นนะฉีกไปแล้วทีหนึ่งฮะ ตอนที่ขึ้นไปทำงานเขา นู่นทางด้านซ้าย ผมเชื่อมไปแล้วทีนึงนะ ตอนนั้นเชื่อมแบบรีบๆร้อนๆ นี่ ด้านซ้ายนี่มันฉีกเลยครับ เพราะว่าตรงนี้มันบาง อ่ะ ในเมื่อได้เข้ามาแล้วก็ทำให้มันดีไปเลยฮะ สำหรับเจ้าก้านยาว ลุยงานหนัก ไปลุยงานบนเขาเจอได้หินนะ นี่แหละฮะ ก็เลยต้องมาทำให้หน่อย ตกแต่งให้หน่อยฮะ ดูดิ เข้ามาถึงนี่ผมก็เปลี่ยนที่เหยียบขาบันไดใหม่นะ นี่ เอาอันนี้อยู่ฮะ นี่ อันเก่าอยู่ฝั่งนี้ ไม่เอาไม่ชอบ เปลี่ยนใหม่ บางคนก็ว่าสวยดี แต่ผมว่าไม่เอาเปลี่ยนมาแอบแบบนี้ดีกว่า นี่ผมกำลังจะให้ หัวหน้าแม็กกับบังลุยเข้าไปเจาะ เจาะเหล็กค้ำครับอยู่ด้านในแหละ กำลังเจาะอยู่ เดี๋ยวเจาะเสร็จแล้วก็ จะมาทำใหม่ครับทำขาเหยียบ ให้ ตรงที่ประตูคนขับครับนี่ถอดออกมาฮะ แต่งไป เล็กได้น้อยก็แต่งไปฮะ เพื่อให้ดูออกมาสวยงาม บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้า ครึ้มฝนครับดูดิ ไม่มีแดดออกเลยนะขนาดช่วงนี้มันช่วงบ่ายๆ เออ คุยกับช่างแล้วช่างบอกว่าพรุ่งนี้สายๆเสร็จเพราะว่า มันเป็นงานเชื่อมเยอะ ต้องเชื่อมตลอดแนวเลยนะเชื่อมเป็นจุดทีละจุดทีละจุดไม่ได้นะต้องเชื่อมแนวยาวมาเลยฮะ นี่อันใหม่ เพิ่งสั่งเข้ามาครับอันนี้สั่งเข้ามานะ แต่อันนี้ทำเองครับซ้ายมือนี่ทำเอง ขวามือนี่สั่งมาทาง ทางเฟซนี่แหละเห็นเขาทำขายก็เลยซื้อมาฮะ อ่าเป็นรูปโค้งรูปเว้า อ่า เปลี่ยนใหม่ฮะเอาแบบใหม่เดี๋ยวรอเขาไปจับ ไปเจาะก่อนไปเจาะแท่เหล็กก่อนเดี๋ยวค่อยมาใส่ฮะ งานก็ยังมีอยู่นะฮะ แต่ผม ว่ามาทำก่อน เดี๋ยวค่อยเสร็จจากทำบุ้งกีแล้วก็ ค่อยไปลุยงานต่อไอ้ตรงนี้ผมก็เชื่อมนะนี่ มันมีรอยร้าวครับรอยร้าวประมาณห้าเซนนี่ ทำก่อนเลยฮะอย่ารอให้มันลามไปกว่านี้ นี่พอเวลาผมเจียบ่าลงไปปุ๊บ ถึงจะเห็นรอยร้าวนะ รอยร้าวจริงๆนะมันแค่ห้าหกเซนเองแต่ทีนี้ ช่างเขาเจียเผื่อเลย เจียให้กว้างขึ้นเลยครับเพราะว่ากันมันร้าว จากห้าเซนก็เป็นสิบเซนครับ แต่ช่างบอกว่าโอ้ของเล็กๆน้อยๆบอกไม่ได้ครับผมเห็นแล้วผมต้องรีบทำกลัวมันจะลามครับถ้ามันลามไปแล้วฉีกขาดเหมือนอย่างอาร์มนะโอ้ย ไอ้นั่นงานเข้าเลย ไอ้ตอนที่อาร์มฉีกนี่มันฉีกข้างในนะ พอแตกออกมาข้างนอกปุ๊บก็ขาดเลยแต่ไอ้นี่ผมเห็น เห็นทีแรกปุ๊บ พอเวลาเจียเข้าไปลึกๆเออโอ้โหถึงได้รู้ว่าข้างในร้าว ร้าวประมาณห้าหกเซนเลยนะแต่ข้างนอกนี่ประมาณแค่เซนสองเซนเอง พอเจียเข้าไปลึกๆเราจะเห็นรอยร้าวข้างในเยอะเลยครับแสดงว่ามันแตกข้างใน แตกข้างในฮะถ้าปล่อยไว้นานนี่ปล่อยไว้นานนี่โอ้โห ดูไม่จืดเลย เดี๋ยวแขนหลุดอีก อ่ะนี่ก็บังไว้ฮะเอากระดาษลังบังไว้ไม่ให้สะเก็ดไฟ กระเด็นโดนกระจกครับ รายการซ่อมเจ้าก้านยาวก็มีแค่นี้แหละฮะเดี๋ยวก็ออกไปลุยงานต่อได้ ก็เลยมาถ่ายคลิป ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันว่า ยังไม่ไปไหนนะ ว่าหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะเอาเจ้าก้านยาวมา มาทำก่อนมาซ่อมก่อน ตรงนี้เสร็จแล้วนะเจียเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพ่นสีกลับไปเหมือนเดิมก็แจ่มครับเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิม นี่ดูเมื่อกี้ โอ้โหเหล็กช่วงนี้ราคาแพงน่าดูเลยนะ โลละห้าสิบห้าบาท ห้าสิบห้าบาทครับผมซื้อที่นี่ เหล็กหนาสิบสองมิลนะ เชื่อมตลอดเลยนะไม่ได้เชื่อมเป็นจุดๆแบบนี้นะ อันนี้เชื่อมให้ติดๆเฉยๆแล้วก็ลากยาวเลย โอ้โหทีนี้ใช้กันเข้าไปเถอะ อ่ะเดี๋ยว เป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอน เจ้าก้านยาวลุยงานต่อตอนนี้ขอรักษาตัวแป๊บหนึ่ง กินคำใหญ่เกินไป กินมานานแล้วกินจนสึกหมดแล้วบุ้งกี โอ้เจ็ดปีเต็มๆนะฮะไม่ได้ทำเลย มีแต่เสริมข้างหลังอันนี้เสริมแบบครบวงจรเลยบุ้งกี เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ